ครับ สวัสดีครับ พบกับผมช่างหมูแฮมวันนี้ผมพามาดู จี แอล บี ฮะ ลูกค้าแจ้งมาว่าตั้งศูนย์ไม่ได้ฮะเขาไปตั้งศูนย์แถวจังหวัดราชบุรีบ้านโป่งฮะ ตั้งไม่ได้ ลูกค้าเลยทักมาหาผมช่องทาง YouTube เพื่อมาดูว่าเหตุผลอะไรถึงตั้งศูนย์ไม่ได้ แล้วผมก็ได้แก้ไปแล้ว เดี๋ยวผมพามาดูจุดที่ทำให้ช่างตั้งศูนย์ที่นู่นเขาตั้งไม่ได้ฮะ เดี๋ยวพามาดูนะครับตอนนี้ทางช่างเขาก็กำลังตั้งองศาล้ออยู่ฮะ เรามาดูมุมโทฮะ ตัวที่น็อตรูด ตอนนี้ผมได้แก้ไขให้ลูกค้ามาแล้วเลย เอามาตั้งศูนย์ให้ลูกค้าทีเดียวเลยฮะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ นี่ครับจุดที่มีปัญหาฮะ ก็คือตัวนี้ฮะ ทางนู้นก็คือตัวตัวเกลียวเนี้ยมันเป็นสนิม พอมันเกิดสนิมอ่ะเขาก็ขันตัวนี้ไม่ออกฮะ เห็นรอยที่มันรูดๆมาไหมฮะ นี่ครับจุดที่มีปัญหาฮะ เห็นรอยรูดนี่ไหมฮะ ทางช่างที่นู่นเขาขันไม่ออกฮะ เนื่องจากตัวเนี้ยเป็นสนิมแกนข้างในเนี่ยเป็นสนิมมีน้ำเข้าไป ผมก็ได้คายออกมาแล้วก็ขันออกมาจนได้แล้วฮะ แล้วก็ได้ล้างไอตัวสนิมที่ขึ้นตามเกลียวตามในรูนี่ฮะ จนใช้งานได้แล้วแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาตั้งมุมโทกันฮะ มุมที่ฝั่งโน้นเขาตั้งไม่ได้เพราะว่าเขาไม่สามารถขันออกได้ฮะ อันนี้ก็ขอพูดกันตรงๆเลยคือ มันเป็นสนิมเมื่อไหร่ฮะเขาไม่กล้าขันออกว่าเป็นรถเบนซ์ด้วยช่างที่นู่นน่าจะกลัวฮะแล้วผมก็อยากจะบอกว่าอย่าไปกลัวฮะ ของแค่นี้มันมันเสียก็คือเสียเราก็บอกลูกค้าตามตรงนะ แต่อันนี้มันยังไม่เสียผมสามารถเอาออกมาได้ฮะ เดี๋ยวตอนนี้ให้ช่างตั้งศูนย์เขาตั้งกันก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ อันนี้มันเบี้ยวเยอะไหมพี่
นิดเดียวครับไม่เยอะ
ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ อันนี้เหตุผลที่ลูกค้าจะไปตั้งศูนย์เขาแจ้งผมมาว่าขับแล้วมันมีอาการดึงนะ ดึงซ้ายดึงขวาเป็นบางครั้งเวลาที่วิ่งความเร็วร้อยฮะ เราก็ได้มาทำให้ลูกค้า เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะนี่มุมโท เขากำลังตั้งอยู่ฮะ ตอนนี้ขยับมาเรื่อยๆแล้ว ศูนย์จุดศูนย์ โอเค เขียวแล้วฮะ ที่ช่างเขาก็จะล็อกแล้ว ปัญหาเล็กน้อย <laughs> แต่คนที่เสียหายสุดคือลูกค้าฮะคำว่าเสียหายก็คือเขาเสียเวลาฮะส่วนใหญ่ลูกค้าเวลาเป็นเงินเป็นทองนั้นแหละฮะสำหรับเคสนี้ผมก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการแก้ไขตัวนี้ไปนะ เพราะว่าช่วยลูกค้าไปก่อนนะ เพราะว่ามาหาผมแล้วผมก็เลยเช็คต่อให้ก็มาเจอนี่ เห็นไหมฮะคราบน้ำเนี่ยปั๊มน้ำรั่วฮะของลูกค้าปั๊มน้ำรั่ว อันนี้ผมแจ้งเพิ่มเติมไว้แล้วเดี๋ยวหลังสงกรานต์มาเจอกันฮะ มันซึมอยู่ฮะไม่ถึงกับรั่วเยอะ มันซึมยังไม่หายมากฮะ ส่วนตัวนี้ที่เจอเพิ่มเติมได้แจ้งลูกค้าไปแล้ว เดี๋ยวก็มาเปลี่ยนหลังสงกรานต์เหมือนกันฮะ เป็นลูกหมากกันโคลงฮะ แตกแล้วด้านบนเห็นไหมฮะลูกหมากแตกแล้ว ตัวนี้จะเกิดเสียงฮะ ก๊อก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 เวลาวิ่ง ดูข้างซ้ายฮะ ข้างซ้ายแตกหนักเลย โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ปรับตั้งเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าศูนย์ที่ตั้งใหม่จะดูโอเคขึ้นไหม โอเคครับ หลังจากที่ผมได้ตั้งศูนย์มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาทดสอบกันนะ ดูว่าเวลาที่วิ่งมันยังส่ายอยู่ไหมสำหรับคันนี้ลูกค้าก็มาไกลทีเดียวเลยฮะ ผมเลยจองคิวแรกให้ฮะ แล้วเริ่มเช็คแต่เช้าเลย เดี๋ยวเราไต่ความเร็วกันนิดนึงนะฮะ เพื่อดูอาการของรถ เดี๋ยวเอาเบื้องต้นก่อนฮะ ทางตรงๆเนี่ย เราจะมาดูศูนย์ ศูนย์เบื้องต้นก่อน อันนี้วิ่งความเร็วต่ำนะผมปล่อยมือแล้วนะก็ถือว่าผ่านนะสำหรับการตั้งศูนย์จะเหลืออาการก็คือวิ่งเกินร้อยแล้วรู้สึกรถคุมไม่อยู่ รถจะเป๋ไปข้างใดข้างหนึ่งทำให้เราตกใจเวลาที่เราขับรถ feeling คล้ายๆอาการควบคุมรถไม่ได้ฮะอาการนั้นก็จะมีโบกบ้างมีลูกหมากตายอย่างเงี้ยเขาจะมีอาการนั้นแต่ของลูกค้าไม่เป็นไรฮะผมดูเบื้องต้นมาแล้วยังไม่มีอะไรที่เสียหายมากฮะมีแค่ตัวลูกหมากกันโคลงที่เขาแตกแต่ว่าลูกค้าอยากจะตั้งศูนย์เขาก็เลยไปตั้งศูนย์ที่แถวบ้านนะ ผลปรากฏว่าเขาขันรูดมา <laughs> ไม่สามารถตั้งได้แจ้งลูกค้าว่าตั้งไม่ได้ลูกค้าเลยติดต่อผมมาทางช่องทาง YouTube มาผมก็เลยนัดให้ลูกค้ามาหา เพื่อดูเบื้องต้นว่าต้องเปลี่ยนอะไรบ้างแต่ผลปรากฏว่าลูกค้ามาหาแล้วผมก็แก้ไขได้ฮะไม่ไม่ต้องเสียเงินเลยฮะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรชิ้นนั้นเลยอะไรชิ้นนั้นก็คือตัวลูกหมากแขนเหล็กฮะแล้วก็ตัวไม้ตีกลองที่ผมเรียกเขาจะเชื่อมต่อกันอยู่ตัวที่รูดจะเป็นตัวไม้ตีกลองฮะตัวที่ขึ้นสนิมจะเป็นลูกหมากแขนเหล็กผมก็ได้เอาออกมาแล้วก็ล้างเกลียวล้างสนิมออกฮะแล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ แล้วก็เอานำออกมาตั้งศูนย์ให้ลูกค้านี่แหละฮะเจออาการก่อนก่อนที่จะเสียเยอะฮะดีกว่าไปจับเปลี่ยนเลยก็เสียเงินโดยใช่เหตุฮะ ยุคนี้ประหยัดได้ก็ประหยัดดีกว่าฮะตอนนี้น้ำมันก็สี่สิบขึ้นแล้วนะฮะ <laughs> นี่ฮะอาการวิ่งเร็วจะมาดูว่าการคุมไม่อยู่ยังมีอยู่ไหมเพราะตอนที่ผมขับออกมาทดสอบทีแรกอะผมไม่ได้ถ่ายไว้ผมเจออาการนั้นอยู่ฮะเวลาเราขับอยู่ตรงๆอย่างเงี้ยอยู่เฉยๆพวงมาลัยก็วืดไปเองวืดซ้ายวืดขวาไปเองอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยยังไม่ได้ระยะทางในการทดสอบเพราะรถค่อนข้างจะเยอะฮะใกล้มันหยุดยาวแล้วแต่ละคนก็เคลียร์รถเคลียร์ของเคลียร์งานของตัวเอง รถเลยเยอะนี่ผมวิ่งเบื้องต้นแล้วก็ยังไม่เจอนะอาการนั้นก็เดี๋ยวผมไปหาทางทดสอบกันดีกว่าฮะเดี๋ยวมาปิดคลิปกันอีกทีนึงฮะ ก็โอเคครับสำหรับคันนี้ผมก็วิ่งมาละเมื่อกี้ก็เบื้องต้นก็ดีกว่าเดิมเยอะฮะถามว่ายังมีอยู่ไหมผมยังเจอแอบเจอมีอยู่นิดนิดฮะนิดนิดด้วยด้วยพื้นถนนด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจฮะหรือว่าด้วยยางหรือเปล่าก็ยังไม่ฟันธงฮะเพราะว่าผมได้ลงไปดูยางมาแล้วยางตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ต้นๆฮะก็ถ้าเทียบกันก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีนี้ ยี่สิบสี่ ยางก็สามปีขึ้นแล้วฮะผมว่ายางน่าจะมีส่วนเหมือนกันฮะก็เดี๋ยว <coughs> สำหรับคันนี้ขออภัยครับก็เดี๋ยวสำหรับคันนี้ก็เดี๋ยวนำส่งลูกค้าก่อนฮะเดี๋ยวเจอกันในที่หลังสงกรานต์กับเคสใหญ่เลยก็คือเปลี่ยนปั๊มน้ำแล้วก็ลูกหมากกันโคลงฮะแล้วก็มีเช็คเพิ่มเติมอะไรอีกหลายๆอย่างให้ลูกค้าสำหรับวันนี้ผมมาแก้เรื่องระบบการขับเคลื่อนระบบช่วงล่างให้ลูกค้าเบื้องต้นจากที่ตั้งศูนย์ไม่ได้ก็ตั้งศูนย์ได้จากที่ล้อมันรู้สึกดึงๆใส่ๆเหมือนมันแย่งกันไปฮะผมก็เลยมาตั้งศูนย์ให้มันดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ยังเหลือนิดๆเวลาที่ผมขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก มันมีฮะมันวืดๆอยู่แต่ผมก็คิดว่าลูกค้าคงไม่ขับเร็วขนาดนี้ฮะอันนี้ผมอยากอยากจะให้มันหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงผมเลยไต่ความเร็วขึ้นสูงเลยผมไปวิ่งที่สุวรรณภูมิมาฮะก็สำหรับคันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรฮะเดี๋ยวติดตามภาคสองคันนี้ต่ออีกทีนึงฮะก็สำหรับคันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะช่องช่างหมูแฮมฮะแล้วก็มีช่องทาง Facebook ฮะตอนนี้กำลังเป็นไวรัลอยู่กับเรื่องมอเตอร์รถไฟฟ้าฮะไปรับชมกันได้ฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ